โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยมาอยู่ในช่องของ เบส คุณแคปกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ทุกคนร้านผมเนี่ยเปิดร้านเติม อาร์ วี ใช่ไหม แต่แบบทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้มีโปรมาใหม่ละโคตรแม่งจะคุ้มเลย บอกเลยนะว่าถ้าใครรู้นะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มทุกคนลองคำนวณดูนะเอาโอเคก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มเนี่ยทุกคนผมจะมาบอกนะครับว่ามันมีกิจกรรมมาใหม่เว้ยมันเป็นกิจกรรมนี่ครับมันเป็นกิจกรรมนี่นี่ทุกคนกิจกรรมนี้เลยเนี่ยเป็นกิจกรรมสุ่มนะครับ มีสายมันเป็นกล่องที่แบบสุ่มทีละห้านะแบบมีสาย mage fighter carry assassin tank support เนี่ยก็มีนะครับเห็นไหมนี่ก็คือเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับ มีลุ้นแจ็คพอตทุกแพ็คนะครับมันจะเป็นสาย mage สาย fighter สาย carry สาย assassin และสาย tank support เนี่ยมีลุ้นหมดเลยนะครับ ว่าจะได้ฮีโร่ถาวรนะครับทุกตัวสิบตัวก็คือรางวัลนี้เลยแจ็คพอตเห็นไหมทุกกล่องมีหมดนะครับ ก็ผมจะแนะนำว่าทุกคนครับเติมแบบไหนคุ้มที่สุด ทุกคนดูดูเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ดูนะครับ นี่ครับผมเติมแบบนี้คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ก็คือทุกคนครับทุกคนเติมแค่เก้าร้อยบาท ทุกคนจะได้พันสี่ร้อยเอ้ยพันสองร้อยสี่สิบคูปองใช่ไหมแต่ถ้าคุณเติมใน Garena หนึ่งพันบาท ทุกคนจะได้หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบคูปองเห็นไหมครับทุกคนประหยัดไปกว่าหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมปกติทุกคนเติม หนึ่งพัน Garena เนี่ยจะได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คูปองใช่ไหมแต่ร้านผมเนี่ยเติมแค่เก้าร้อยบาทครับใช้แค่ Open ไอ ดี แล้วก็มีอีกโปรนึงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับจะได้ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คูปองนะครับทุกคนครับคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับทุกคนไปคำนวณดูนะครับมันปลอดภัยเติมได้จริงแน่นอนแล้วก็มีอีกราคาหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นราคาที่ผมจำไม่ได้เนาะก็สำหรับใครที่อยากเติมแบบราคาแบบคุ้มๆร้านผมนะครับมีแนะนำนะครับทักเฟซผมมาได้เลยนะครับย้ำนะครับว่าอ่าคุ้มทุกราคาแน่นอนนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับก็เอ้ยไม่อยากจะได้สิอยากเติมก็รีบๆทักมาเลยนะครับโปรนี้มีโปรเดียวนะครับนะคนโอ้โหอะไรสักอย่าง <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเติม อาร์ วี แบบคุ้มๆนะครับก็ทักเฟซพี่มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ใต้คลิปเลยนะครับโอเคทุกคนครับย้ำนะครับว่าทุกคนร้านนี้คุ้มเอ้ยราคานี้คุ้มที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับก็ไม่ว่าทุกคนเติมไปเกมทุกคนเติมกี่ครั้งก็ได้นะครับไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดครั้งเติมนะครับก็สำหรับใครที่จะเติมเยอะๆนะครับก็สามารถเติมได้เลยนะครับนะ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้เลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเติมก็รีบๆทักมาเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวพี่จะโกงมีเครดิตแน่นครับ เครดิตเต็มปกเฟซเลยนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง อ่าราคาไว้ท้ายคลิปแล้วก็ต้นคลิปให้ดูนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสำหรับใครสนใจเติมคูปองแบบราคาคุ้มๆได้เยอะๆแบบนี้นะครับ ก็ ทักผมมาได้เลยนะครับนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันสำหรับใครอยากเติมทักมาเลยนะครับ รีบๆทักมาเลยนะครับนะ